สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาถอดบทเรียนจากคนที่สามารถขายได้มากที่สุดบน TikTok Shop โดยเขาเนี่ยลงคลิปแค่เพียง สอง คลิปก็ได้ยอดขายสูงที่สุดใน TikTok ครับวันนี้เราจะมาถอดบทเรียนจากช่องเขากัน และอีกอย่างหนึ่งเลยครับคลิปที่เขาเอามาลงเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายเองด้วยนะเขาดึงมาจากจีนใครนะครับที่แบบเฮ้ยคิวอยากทำนายหน้า TikTok แล้วเฮ้ยไม่อยากถ่ายคลิปวิดีโอเองเห็นว่าถ่ายคลิปวิดีโอจะสื่อสารยังไง เราจะใช้คลิปวิดีโอจากจีนยังไงให้มันคุ้มค่าครับใช้คลิปวิดีโอจากที่อื่นยังไงให้มันคุ้มค่า ลองดูคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจ Q Money Mentor รวมคอร์สนะครับผมอันนี้ก็จะรวบรวมนะครับประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการทำนายหน้า TikTok แล้วก็รีวิวจากผู้ใช้งานผู้ลงเรียนจริงๆนะครับต่างๆมากมายอยู่ในนี้นั่นแหละครับก็ลองไปเอาไปปรับใช้กันดูในนี้ได้เลย ต่อมานะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับนั่นก็คือ เค ไอ เค อี ดับเบิลยู คิว นะครับช่องทาง TikTok นะครับก็อย่าลืมไป follow กันได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปรับชมกันครับผม โอเคครับผมปัจจุบันเนี่ยเราก็อยู่ในช่องของพี่กกนะผมก็ไม่รู้ตัวจริงของเขานะครับว่าใครเป็นเจ้าของช่องแต่ช่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับความรู้และความสามารถอย่างเต็มเปี่ยมนะครับเราจะมาถอดบทเรียนกันนะฮะ อย่างแรกนะครับนี่ครับทั้งคลิปเนี่ยทั้งช่องเนี่ยเขามีแค่สองคลิปวิดีโอนะครับผมคลิปแรกเนี่ยเขาขายเป็นอ่าแก้วเก็บความเย็นนะครับเย็บโซ่นะฮะตัวนี้ก็ขายดีมากๆนะครับใน TikTok นะถ้าเกิดใครใช้ตัวของ Kalodata เป็นนะครับก็จะสามารถ search ข้อมูลได้ว่าตัวนี้ขายดีมากๆใน TikTok Shop ประเทศไทยเลยนะครับผมโอเคครับผมกับอีกหนึ่งคลิปที่เป็นกระแสแล้วก็โด่งดังมากๆนะครับนั่นก็คือคลิปขายไม้แขวนเสื้อครับผมเราจะมาถอดบทเรียนจากคลิปนี้กันนะครับผมแล้วผมเชื่อว่าเจ้าของช่องนี้เนี่ยเขามีความรู้เกี่ยวกับการเป็นนายหน้า TikTok ครับอ่ะอย่างแรกนะครับเรามาดูนะครับการใส่ เอส อี โอ ด้านล่างนะครับการใส่โพสต์ด้านล่างของเขานะทุกคนอ่ะเดี๋ยวคิวจะแคปนะครับแล้วก็วาดให้ทุกคนได้ดูนะเห็นไหมครับตรงนี้นะครับทุกคนตรงแคปชั่นของเขานะครับเขาได้ใส่คำตาม เอส อี โอ เอส อี โอ ก็คือคำที่ลูกค้าจะค้นหาเยอะที่สุดอะเนี่ยในคลิปเขาขายอะไรครับในคลิปเขาขายไม้แขวนเสื้อเขาก็เลยเอาคำที่เป็นไม้แขวนเสื้อเนี่ยมาใส่ไว้ในแคปชั่นเวลาเขา search จะได้เจอคลิปเรานะครับสองครับเขามีการใช้แฮชแท็กที่ มีความเฉลียวฉลาดมากๆนะครับนั่นก็คือใช้ดีบอกต่อนำหน้าครับแฮชแท็กแรกนะครับถ้าเกิดหลายๆคนได้ศึกษาจากคิวนะครับนั่นก็คือคิวก็จะบอกว่าแฮชแท็กแรกเนี่ยเราจะใช้ในการเรียกลูกค้าเข้ามานะครับนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นร้านค้าสะดวกซื้อใช้ดีบอกต่อบอกต่อของดีบอกต่อของถูกนะครับเราจะเรียกลูกค้าเข้ามาด้วยแฮชแท็กตัวแรกนะครับผมก็คือแฮชแท็กที่มีคนใช้งานเยอะมากที่สุดนั่นเองต่อมานะครับแฮชแท็กที่สองแล้วก็แฮชแท็กที่สามนะครับผมเขาจะใช้เป็นแฮชแท็กที่เกี่ยวกันกับสินค้าตัวนั้นนะครับผมอย่างแรกก็คือไม้แขวนเสื้ออ่ะก็เกี่ยวตรงเนาะคลิปตามไม้แขวนเสื้อนะครับอย่างที่สามไม้แขวนเสื้อสแตนเลสทำไมเขาถึงใช้เป็นตัวไม้แขวนเสื้อสแตนเลสนะครับถ้าเกิดใคร search คำว่า เอส อี โอ นะครับใช้ เอส อี โอ เป็นนะครับคุณจะรู้ว่าคำว่าไม้แขวนเสื้อกับไม้แขวนเสื้อสแตนเลสเนี่ยมีคนค้นหามากที่สุดครับเขาก็เลยเอามาติดแฮชแท็กตรงนี้นะครับผมอ่ะยังไม่พอนะครับต่อด้วยเสียง เสียงนี้สำคัญมากๆเอาลองดู
ตัวหนึ่งมาจากใน TikTok shop ตอนแรกกะซื้อมาใช้แทนอันเก่าที่ห้างไม่ได้กะว่าจะมารีวิวหรอก
อ่ะเป็นเสียงพากย์ที่มีคุณภาพมากๆนะครับผมซึ่งเมื่อหลายๆอย่างครับองค์ประกอบรวมๆกันเสียงดีเกี่ยวกับไม้แขวนเสื้อครับแฮชแท็กใส่ เอส อี โอ ตรงกับไม้แขวนเสื้อแสดงว่าเขากำลังนำส่งให้ เอ ไอ ได้รู้จักว่าเขากำลังขายไม้แขวนเสื้ออยู่นะ เอ ไอ ถ้าเกิดใครที่พิมพ์คำว่าไม้แขวนเสื้อเนี่ยหรือว่าสนใจไม้แขวนเสื้อเนี่ยจงส่งคลิปเราไปให้เขาดูซะนะครับผมแค่นี้นะครับเขาก็มียอดวิวนะครับมากกว่า สิบ ล้านวิว ตรงนี้เนี่ยเท่าที่คิวดูนะตอนแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้ยิง ad นะครับแต่หลังๆพอคลิปเขาติดเนี่ยติดเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็มีการยิง ad เพิ่มเข้ามานะครับผมนี่นะครับก็มีคนกดไลค์ถึง สองแสน กว่าครั้งนะมีคนคอมเมนต์มากกว่า หนึ่งพันสามสิบห้า ครั้งแล้วก็มีคนกดบันทึกกดแชร์นะครับแล้วก็ยอดวิวคลิปนี้นะครับสูงถึง สิบ ล้านวิวครับผมโอ้โหเยอะมากๆเลยนะเยอะมากๆเลยนะเป็นช่องที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับผมโอเค ตรงนี้นะครับทำไมเขาถึงลงแค่เพียงสองคลิปหลายๆคนก็คงจะสงสัยมากๆใช่ไหมอย่างนี้ครับผมเท่าที่คิวเปิดช่องมาจำนวนเยอะแยะมากมายแล้วนะการที่เราลงแค่สองคลิปเนี่ยมันก็ชี้ชะตาช่องของคุณได้แล้วครับว่าช่องของคุณไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ครับถ้าช่องของคุณนะอันนี้แจก secret นะใครที่ได้ดูคลิปนี้โชคดีมากนะ นั่นคือช่องของคุณครับลงสองคลิปแรกแล้วยอดวิวตกต่ำกว่าสี่ร้อยหรือสามร้อยให้คุณเปลี่ยนช่องใหม่ได้ทันทีครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเงินนะครับคุณก็ยิง ad เข้าไปก็ได้คุณ test ไปเลยครับตัวคลิปเนี่ยคุณยิง ad test แค่สามสิบบาทแค่สองช่องเนี่ยมันแค่สองคลิปเนี่ยมันแค่หกสิบบาทครับคุณก็รู้แล้วครับว่าช่องของคุณอะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผมถ้าช่องคุณไปต่อได้นะครับสองคลิปวิดีโอนั้นนะครับจะขายได้เลยครับตั้งแต่วันแรกที่คุณลงคลิปเลยแต่ถ้าเกิดช่องของคุณที่ลงไปแล้วยอดวิวหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยร้อยยี่สิบเนี่ยแสดงว่าช่องของคุณเคยมีการทำผิดพลาดไม่ว่าจะข้อใดข้อหนึ่งมานะอ่ะหลายๆคนก็ถามคิดว่าเฮ้ยคิวพี่อะสร้างช่องนี้มานานแล้วแต่พี่ก็ไม่เคยลงคลิปนะแต่พี่พอโพสต์คลิปลงไปเนี่ยมันหลักร้อยวิวเองนะร้อยกว่าวิวร้อยห้าสิบวิวเนี่ย พี่ไปผิดพลาดตรงไหนคิวจะมาพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกพี่อาจจะไปผิดพลาดเคยไปคอมเมนต์นู่นนั่นนี่อาจจะเป็นไปได้นะครับผมหรือไปกดไลค์กดติดตามไปแลกคอมเมนต์แลกติดตามมาก็เป็นไปได้นะครับความผิดเราทั้งหมดนะครับผมอาฉะนั้นแล้วนะถ้าเกิดคลิปที่คุณลงเป็นคลิปแรกนะครับยอดวิวต่ำกว่า สามสี่ร้อย เนี่ยผมแนะนำว่าคุณเปลี่ยนช่องได้เลยนะครับผมโอเคต่อมานะครับเรามาเจาะลึกคลิปของเขาตรงๆนะครับทุกคนลองดูคลิปของเขานะครับคลิปของเขาจะมีคลื่นลายน้ำอยู่ครับ เห็นไหม สังเกตคลื่นลายน้ำตัวนี้ไหมครับถ้าเกิดใครที่เป็นสายคลิปจีนเนี่ยก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าโอ้โหคลิปเนี่ยคำจีนเยอะแยะมากมายครับ โอ้โหแบบพลาดคำนู้นคำนี้แล้วเราก็ต้องมาเอาคำภาษาไทยเนี่ยไปบังใช่ไหมหลายๆคนก็ใช้แบบวิธีแบบนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันครับมันมี เอ ไอ ตัวหนึ่งครับที่สามารถลบคำจีนออกจากคลิปวิดีโอเราได้ โดยเป็นยังไงครับ เนียนกริบถ้าเกิดใครไม่เคยใช้ตัว เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยจะสังเกตไม่ได้เลยนะครับว่าคลิปตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนเคยมีคำจีนหรือคำภาษาอังกฤษพาดอยู่ในคลิปวิดีโอครับแล้วเขาเอาออกเขาเอาออกด้วยยังไงครับเขาเอาออกด้วย เอ ไอ ครับ เอ ไอ สามารถดึงคำจีนออกจากคลิปวิดีโอได้เนียนๆแบบนี้คุณเอาไปโพสต์ทำให้คลิปวิดีโอมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ นี่นี่ตามนี้เลยนะครับผมเห็นไหมทุกคนสังเกตดีๆครับในตัวคลิปและจบสุดท้ายนะครับคือคลิปนี้เนี่ย ไม่กี่วินาทีเองแค่เพียงสิบวินาทีนะครับผมคือง่ายๆเลยการที่เราจะทำให้คลิป TikTok เนี่ยดังได้ครับคลิป TikTok ต้องสั้นกระชับเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็สื่อสารกับ เอ ไอ เข้าใจถ้าในคลิปวิดีโอคุณไม่มีคำภาษาจีนด้วยจะดีมากๆแต่มีคำจีนมันไม่ดีไหมมันก็ไม่เกี่ยวครับการมีคำจีนเนี่ยมาอาจจะทำให้เราไปซ้ำกับคนอื่นที่เคยดึงมาก่อนยกอย่างเช่นช่องนี้เนี่ยไอไอคลิปมาแห่งเสื้อเนี่ยอาจจะมีคนโพสต์หลายคลิปแล้วหลายคนแล้วแต่คนที่โพสต์เนี่ยมันมีคำภาษาจีนบังอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะโพสต์เหมือนกันเนี่ยมีคำภาษาจีนบังเนี่ยเราอาจจะไปซ้ำกับคนอื่นครับพอซ้ำกับคนอื่น TikTok ก็ปิดกั้นการมองเห็นของเราแต่ถ้าเราเอา เอ ไอ ไปลบคำจีนออกล่ะเราก็กลายเป็นคลิปวิดีโอใหม่ล่าสุดเลยและนอกจาก เอ ไอ จะลบคำภาษาจีนออกจากคลิปวิดีโอได้แล้วนะครับ เอ ไอ ยังสามารถตัดคลิปให้คุณได้เลยอัตโนมัติคุณเอาคลิปคลิปนั้นนะครับไปโพสต์ลงได้เลยยกตัวอย่างเช่นคิวยกตัวอย่างให้ดูนะครับสองคลิปนี้นี่ก็คือเป็นคลิปของคิวนั่นเองนะครับผมโดยการใช้ เอ ไอ ลบคำจีนออกถ้าเกิดใครสนใจตัว เอ ไอ ตัวนี้นะครับคิวก็ได้สอนอยู่ในคอร์สที่มีชื่อว่านายหน้า TikTok เสือนอนกินนะครับเพราะในคอร์สตัวนี้เนี่ยมี เอ ไอ ถึงสามตัวนะครับในการช่วยทำให้คุณได้มีคลิปวิดีโอเยี่ยมๆแบบนี้นะครับไปลงช่องของคุณแล้วนะนะครับผมซึ่งคิวก็สอนคุณนะครับแบบจับมือทำนะครับใครที่ยังไม่เคยทำ TikTok ก็สอนตั้งแต่เริ่มจากศูนย์นะครับว่าคุณจะมีตะกร้าเหลืองได้ยังไงจนไปถึงนะครับคุณสามารถสร้างยอดขายโดยสองคลิปวิดีโอได้ยังไงและนะครับในนั้นเนี่ยยังมีเทคนิคนะครับจากพี่แชมป์ธัญบุรีนะครับที่สามารถสร้างยอดขายหนึ่งวันนะหนึ่งล้านบาทใน TikTok Shop เขาทำยังไงครับผู้ติดตามเขาแค่หลักพันเขาก็สามารถทำคลิปได้มียอดขายหลักล้านบาทในวันเดียวครับผมฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอร์สนี้ครับคอร์สนี้อีกไม่นานเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อีกไม่นานราคาคอร์สเนี่ยปรับขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะมีการอัปเดตเนื้อหาตลอดแล้วมีคนเรียนและประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้ครับฉะนั้นแล้วครับวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณพิมพ์สนใจแล้วทักแชท ไลน์ แอดนะครับในตรง description มาตอนนี้ครับคุณก็ได้รับสิทธิพิเศษราคานี้ไปก่อนใครเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม